สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ใน ID Black Clover M ตัวหลักของผมนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกะว่าเฮ้ยไม่ขึ้น ที่ 1 ดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ตื่นตี 4มานะครับ ปกติเราจะตื่นตี 4ขึ้นมาแล้วก็เพื่อไต่อันดับขึ้นที่ 1 ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือผมก็ โอ้โหเขาเรียกว่าไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายก็เลยแบบพักผ่อนเยอะๆดีกว่าไม่ฝืนตื่นขึ้นมาตี 4ปรากฏว่าฮะมาทำงานแล้วก็กด PVP กด auto ไปเรื่อยๆนะครับผมสรุปขึ้นที่ 5 เฉยเลย <laughs> แล้วขึ้นที่ 5 ไม่พอผมยังซื้อไม้ PVP ต่อได้ด้วยนะครับผมป้องกันชนะมา 52% แล้วเนาะคือแบบ ดีจริงๆนะครับทีมที่ผมจัดนะครับตรงนี้ฮะทีมบุกที่ดีที่สุดตอนนี้เอาชนะเฟโกได้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือแอตตามืดยูโน่เซเครแล้วก็ลูมิเอลนะครับผม สุดยอดไปเลยทีมนี้นะครับเป็น Attacker ล้วนแล้วก็มีล้างใบทุกตัวนะครับผม สำหรับคนที่งงนะครับอันนี้สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วไม่ต้องฟังก็ได้นะครับ สำหรับอันนี้ผมบอกคนไม่รู้เนาะเพราะว่ามีหลายคนถามมาว่ามันล้างใบยังไงนะครับแอตตานะครับแอตตาล้างใบจาก passive นะครับผม
魔力のない俺だから出せる力がある。
passive 5ดาว นะครับ passive 5ดาวก็จะล้างใบอย่างสมบูรณ์เมื่อเริ่ม turn นะครับผมนี่ บรรทัดตรงกลางตรงกลางเนาะนะครับผมบรรทัดที่ผมจิ้มจิ้มอยู่เนี่ยนะครับผมล้างใบอย่างสมบูรณ์เมื่อเริ่ม turn ส่วนยูโน่นะครับยูโน่
こんなところで手こずっている暇はない。
ก็เป็น passive เมื่อทูตแห่งลมล้างใบอย่างสมบูรณ์นะครับก็คือต้อง ulti ก่อนถ้า ulti ก็จะได้พรแห่งทูตลมกับตัวเองก็จะได้ผล เมื่อได้รับผลไม่ใช่สิต้องเรียกว่า เมื่อตัวเองได้รับ ผลใบอย่างสมบูรณ์จะทำการล้างใบอย่างสมบูรณ์ออกไปนะครับผมตรงนี้นะครับส่วนลูมิเอลที่ล้างใบได้ก็คือมาจาก skill ประสานของเนโรนะครับล้างใบอย่างสมบูรณ์แค่นี้เลยนะครับทีมบุกของคุณก็จะโหดมากๆแต่ทีมนี้ป้องกันไม่ได้เพราะว่าจะโดน stun นะครับผมไม่งั้นต้องใส่การ์ดกัน stun อะถ้าใส่การ์ดกัน stun ทุกคนก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่เอาเรื่องอยู่นะครับผมส่วนทีมป้องกันนี่ผมปกติเลยนะปิดแอสตากับเซเคลไว้แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะครับผมอันนี้เน้นวัดดวงนะครับเน้นวัดดวงว่าลูเมลฝั่งใครจะเปิดทีหลังถ้าเปิดทีหลังคือชนะเลยนะครับ ทีมนี้คือจัด comp อย่างนี้เลยนะครับผมแอตตาเอามากัน stun นะครับกัน stun เฉยๆส่วนเซเคลหรือเนโรเอามาล้างใบนะครับถ้าไม่ติดใบมันจะ ulti ก็ได้เจาะเกาะนั่นเองนะครับซึ่งทีมป้องกันก็กันได้เยอะนะครับผมซึ่งกันได้ 52% นี่เฮ้ยเพิ่งป้องกันได้ด้วยเมื่อ2นาทีที่แล้วแปลว่าตอนนี้ พลังของเราอัปเดตแล้วดิเดี๋ยวผมไปซื้อไม้ PVP ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งผมคิดว่าดันขึ้นที่1ลานประลองได้งั้นอัดคลิปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจะทำได้นะก็ ถือว่าเป็นแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วกันนะครับผมตรงนี้ อ่ะขึ้นลานประลองอันดับ1เมื่อลูมิเอลกับเนโรเข้ามาในทีมแล้วก็เผย ทีมโจมตีที่ดีที่สุดซึ่งจริงๆเฟโกมันหายไปจากลานประลองนะหรือไม่ก็เขายังไม่ไต่กันนั่นเองอุ้ยขึ้นมาเป็นอันดับ4แล้วครับ 3,400 นะครับตอนนี้ 3,400 แต้มนะฮะ 3,400 ซึ่งอันดับตอนนี้ 3,499 เท่านั้น 3,449 เท่านั้นชนะ1ตานี่ก็ขึ้นอันดับ1ได้แล้วนะครับเนี่ยแล้วเราเจอคนที่1ด้วยนะครับไม่รู้จะลดแต้มเขาได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับอันนี้ผมกดมือให้ดูแล้วกันนะครับจริงๆกด auto สามารถชนะได้นะครับอุ้ยนี่เขาเอาเป็นวิลเลียมมานะครับ โอ้โหวิลเลียมมาลด damage หรือเปล่าฮะตรงนี้ เอาละครับลด damage เรียบร้อยฮะตรงนี้ โอ้โหแล้วเราทำไงเนี่ยเราลองเจาะก่อนดูก่อนไหมอันนี้เราใบ้ลูเมลนะฮะ ใบ้ลูเมลแล้วเขามีต้านทาน damage เยอะนักมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถ้าประสานน่าจะยังไม่ตุย แอตตาเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาแหละผมน่าจะเป็นใบ้ใครต่อดีนะ ใบ้ ตอนนี้ลูเมลโดนใบ้ไปแล้วใบ้วิลเลียมแล้วกันนะครับใบ้วิลเลียมไปเห็นไหมเลือดเขาไม่ค่อยลดเลยนะครับผมให้แอตตาตีมาเลยนะครับแล้วก็สวนโอเคสวนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ทีนี้แปลว่าเขาลด damage เยอะอยู่นะครับ แอตตานี่ปัญหาเลยจริงๆน่าจะเป็นปัญหาหลักด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเอา skill 2แอตตาใส่ลูเมลก่อนแล้วกันลูเมลจะได้ไม่ตีไปที่แอตตาเอ้ยแต่ตีที่แอตตาก็ดีนะ เอ อันนี้ลด SP ใครดีนะ อันเนี้ยแหละคิดหนักมีอีกอย่างหนึ่งคือทำ stun นะครับถ้าเขาลดไม่เยอะอันนี้วัดดวงเลย ถ้าเขาลด damage ไม่เยอะเขาจะติด stun โอเคติด stun ครับสวยครับตรงนี้ลูเมลก็สาด skill 2ไปได้เลยโป โอเคแอตตาตุยนะเพราะว่ายังไม่ติดคงกับยังไม่ติดอมตะแล้วโดนล้างอมตะไปทีนี้ลูเมล turn ไปแล้วแล้วเขาตีใส่ ยูโน่เราที่ติดคงกระพันอยู่ก็เรียบร้อยฮะ รอแตกได้เลยฮะ อุ๊ยมีโล่ขึ้นมาจากชาร์ลอตชิปแหละ ตรงนี้ไหวหรือเปล่าครับโดนเร่ง turn ขึ้นมาครับแล้วยูโน่ขอใบก่อนแล้วกัน ใบมาจังหวะนี้แล้วก็เนโรได้กลาง skill 2ครับอันนี้ค่อนข้างดี เอาล่ะอย่างน้อยแอตตาเรารอดแน่ ตีใส่ลูเมลลูเมลไม่แตกครับโอเคสวยครับ จิ้มไปโอเคลูเมลแตกก็กด auto ได้เลยครับ หลังจากนี้ก็คือกด auto ได้เลยถ้าเหลือตัว sup เหลือตัว debuff แค่2ตัวในทีมแล้วตัว ATK พวกตัว damage ของฝั่งตรงข้ามตุยหมดนะครับก็กด auto ได้เลยครับทีมนี้สบายบือสะดือโบเปียงไปแล้วเหลือชาร์ลอตตัวเดียวครับขึ้นอันดับ1ได้แน่นอนครับจังหวะนี้โอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆ <laughs> ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ตื่นตีสี่ก็ขึ้นได้ครับโอ้โหทีมป้องกันของผมด้วยแหละนะครับผมวัดดวงทีมวัดดวงนะครับ เอาละปึ๊บอันดับ1ยัง อันดับ1แล้วโอ้ยไม้ยังเหลือครับตรงนี้ตีต่อแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าคนอยากเห็นต่อนะครับลูเมลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไว้ตัวท้ายนะแต่เกิดเล่นทีมบุกนี้นะครับเล่นทีมบุกนี้ไม่ต้องสนเลยครับว่าลูเมลจะเปิดก่อนเปิดหลังนะครับ คือ มันล้างใบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดู จริงๆอยากเล่นตอนเจอเฟโกให้ดูด้วยนะแต่ผมรีไม่เจอเฟโกเลยครับจริงๆจะอัดคลิป ตีเฟโกนะครับผมจะอัดคลิปตีเฟโกว่า มีคนเข้ามาถามหลายคนว่าแก้ทางทีมเฟโกยังไงทีมนี้เลยครับเพราะทีมนี้นะครับถ้าประสานยูโน่นะครับถ้าประสานของยูโน่เนี่ยมันจะทำการล้างอมตะนะครับผมล้างอมตะเลยนะแล้วถ้าเกิด damage ถึงเนี่ย เฟโกตุยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเฟโกไม่ตุยมันจะทำการเคาน์เตอร์ซึ่งเคาน์เตอร์มันเป็นการตีมาแล้วกระจาย damage ไปที่แอตตาซึ่งแอตตาจะติด anti พอดีและแอตตาก็จะได้ฟันไหลนั่นเองนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยเราทำการเมื่อกี้นี้เนโรเขา skill ไปยังเนโรเขายังไม่ skill เนาะ อันนี้ค่อนข้างเดี๋ยวนะเนโร skill ไปแล้วดิเพราะฉะนั้นใบ ลูมิเอลได้ครับใบลูมิเอลไปก่อน ให้ลูมิเอลสวนกลับมาเอาตายเลยโอเค แล้วก็แอตตาปั่นมาครับจังหวะนี้โอเค จริงๆแอตตาเนี่ยควรไปตีลูมิเอลให้มันติด anti นะแต่ไม่เป็นไรเรานี่เราปาดแอตตาเลยปึ้งตุยไปโอเค เอาละทีนี้แหละ งานเข้าแล้วไงอ๋อแต่เขาติดใบอยู่โอเคถ้าเขาติดใบอยู่ก็ตีเนโรเฉยๆติดใบอยู่ตีเนโรมาสวยครับตรงนี้ปากระเป๋ามา อันนี้เราน่าจะรอดแล้วล่ะประสานลูมิเอล โดนลูมิเอลโอ้โหลูมิเอลไม่แตกลูมิเอลถึกจัด เอาล่ะตรงนี้ รอลูมิเอลโอ้โหไหลไหมโอเคลูมิเอลไม่ไหลอยู่ฮะ อันนี้เราจิ้มลูมิเอลไปแตกโอเคสวยครับตรงนี้เรากด auto ได้เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับตรงนี้นี่ฮะตีแล้วเหลือตัว sup กับ debuff เพราะฉะนั้นเรากด auto ได้ครับปล่อยไปเลยปล่อยมันตีไปเลยนะครับผม ใบมาไม่เป็นไรครับตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวโล่มันก็หายเองครับ ไปปากระเป๋ามาครับแอตตาเรายังไม่ติด anti ด้วยนะยังไม่ติดสถานะไม่ยอมแพ้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตีได้เรื่อยๆครับ ลูมิเอล มาตรงนี้ลูมิรับแรงกระแทกรับแรงกระแทกเฮ้ยอันนี้ไม่ work ละอันนี้ work หรือเปล่าโดนใบ ตีไม่แตกโดนปากระเป๋าติดใบติดไม่ยอมแพ้เอาล่ะเดี๋ยวนะต้องกดมือละจังหวะนี้ <laughs> ต้องกดมือเพราะว่าเราต้องตีวาเนซ่าให้แตกก่อนนะครับแล้วก็รีมาจังหวะนี้ได้ ulti ใส่เนโรมาน่าจะจบ <laughs> โอเคอ่ะเหลือหนึ่งไม้นะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้ใช้เพชรซื้อด้วยนะครับผมยังไม่ใช้เพชรซื้อด้วยไม่น่าเชื่อจริงๆจะขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ เอาล่ะยังอันดับหนึ่งต่อเนื่องครับเราเจอทีมเดิมเนาะซึ่งคนเบื่อกันหรือเปล่าดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าคนนี้แต้มเยอะผมน่าจะได้แต้มจากคนนี้เยอะนะครับผมขอโทษที่รบกวนด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ โอ้โหติดตามกันมานะครับผมตรงนี้มา buff มาจังหวะนี้ แล้วก็ปาดมาลด damage แบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะแต่เราเอาเจาะเกราะครับเหมือนเดิมครับใบ วิลเลียมครับเราเล่นเหมือนเดิมนะใบวิลเลียมนะครับตรงนี้ แล้วก็จริงๆยูโน่เนี่ย เอาใบลูเมลดีกว่าใบลูเมล โอเคใบลูเมลไปครับ จังหวะนี้สวนมาให้ยูโน่แตก เอาจริงๆ โอเค ยูโน่แตกยูโน่แตกยูโน่แตกเดี๋ยวนะ ตืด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  ตืด ชิปแล้ว ไหวปะวะ เมื่อกี้เราต้องใบ โอเคโอ้โหเขาสวนกลับมาเราไม่แตก เอาละทีนี้แหละเราจะซวย แล้ว แอตตาโอ้โหติด anti เรียบร้อย แอตตาติด anti ยังไงดีตรงนี้ไม่งั้นน่าจะลื่นหนึ่งมา <laughs> น่าจะลื่นแล้วล่ะ จังหวะนี้น่าจะลื่นแล้วล่ะจริงๆยูโน่ควรไปใบวิลเลียมเนาะ อันนี้เราซวยละ รับแรงกระแทกให้ไหวแล้วกันไหวหรือเปล่ามาดูกัน ปาดมาไม่น่าไหวว่ะมันลบโล่ นะครับไหลแหละ จังหวะนี้เรียบร้อยฮะอันนี้ลื่น <laughs> อัดคลิปทีไรลื่นตลอดเลย <laughs> ทำไมกันนะ ยังอันดับหนึ่งอยู่ไหมเอ้ยลงมาแล้ว ลงมาแล้วอ่ะขอตีอีกทีหนึ่งแล้วกันไหนๆเมื่อกี้ขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้วผม ค่อนข้างที่จะสบายใจแล้วว่าทำขึ้นอันดับหนึ่งได้นะครับจากทีมนี้เนาะมาลองดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ ทำไมลูเมลมีสวนวะมีเคาน์เตอร์อ๋อเคาน์เตอร์จากวิลเลียมเคาน์เตอร์จากวิลเลียมโอเค ถ้าเคาน์เตอร์จากวิลเลียมอย่างนี้ เราเอาเนโรไปใบ้ลูเมลครับ เนโรไปใบ้ลูเมล แล้วก็ยูโน่ใบ้วิลเลียมมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องสลับกัน ลูเมลจะได้ไม่ตีสวนแล้วเราได้คงกระพันมา โอเคแอตตาตีติดคงกระพันตีสวนสวยครับ แล้วเราก็ทำการ stun มันต้องงี้ ใช่มันต้องงี้ มาจังหวะนี้แหละจบ ก็แค่เนี้ยแล้วก็เบิ้ล turn ป้าลูมิเอล สวยงามจัดๆจริงๆมันต้องงี้ <laughs> มันต้องงี้นะครับผมมาใบครับปิดกั้นการสร้างโล่แล้วก็กาง skill 2แล้วก็จิ้มไป เดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวก็มีคนมาตีผมเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเราทำคอนเทนต์ขึ้นอันดับหนึ่งให้เป็น guideline ให้สำหรับทุกคนนะครับก็ทุกคนก็มาตีผมได้นะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรทุกคนมาลองทีมกับผมได้หมดนะครับผม เดี๋ยวผมจัดทีมไว้อย่างนั้นแหละทีมป้องกันคือทีมป้องกันผมเอาทีมบุกมาป้องกันไม่ได้นะยังไงก็โดน stun นะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ความรู้กันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็วัดดวงครับ <laughs> จริงๆวัดดวงนั่นแหละครับป้องกันชนะ52เนี่ยผมโจมตีแพ้ผมโจมตีชนะแค่ 67% เองนะครับผมก็ลื่นบ่อยพอสมควรนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
俺は魔法帝になるからな。
俺は魔法帝になるからな。俺は魔法帝になるからな。